สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ไพ่เล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนนะ ดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนตรงมาก บางคนตรงน้อย บางคนก็ตรงทั้งหมดเลยก็เป็นได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับสับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขานะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ มาเรามาดูกันนะ โอ้สองถ้วยพลังงานนี้คุณกับเขาอ่ะรักกันมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนนะ Death The Hangman สามถ้วย ห้าไม้เท้า ดูตามหน้าไพ่แล้วนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ คือไม่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มี The Hangman แล้วก็ The Death ขึ้นมานะ ตอนที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกันนะ คุณกับเขารักกันมากเลยนะคะ แบบคุณอาจจะไม่คิดนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะ เห็นไหม The Death นะคะ หลังจากสองถ้วยที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันแบบ รักกันมาก อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะ The Death นี่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันจบไปต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบนะคะ ถ้าบางคนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ เลิกราหย่าร้างนะคะ บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกัน จะมีบุคคลที่3ที่4ที่5เข้ามายุ่งมาเกี่ยวในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงของเขา หรืออาจจะเป็นครอบครัวของเขา หรือคนรอบข้างของเขา พี่น้องของเขา ก็เป็นได้นะคะ ที่มายุ่งมาเกี่ยว มามีอิทธิพลต่อใจของเขา นะคะ คนคนนี้ของคุณอาจจะไปเชื่อคนอื่น แล้วก็แบบ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันต้องมีปัญหาประเด็นกันนะคะ หรือบางคนคนคนนี้ของคุณนะ อาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อนชอบเที่ยว ชอบ drink ชอบดื่มชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์ชอบเที่ยวกลางคืนติดเพื่อนติดฝูง ไม่ได้สนใจคุณนะคะ มัวไปหลงระเริงการเที่ยวเตร่กับเพื่อนกับฝูง ไม่ได้สนใจคุณ จึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้อง จบกันไป นิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ หรือบางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คนของคุณอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า3ถ้วยนะคะ ทั้งๆที่ตอนที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกันนะคุณกับเขารักกันมากนะ พอในวันที่คนคนนี้กับคุณมีปัญหาประเด็นกันนะเขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ ปล่อยให้ความรักของคุณกับเขาว่างเปล่าเห็นไหม The Death นี่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย นิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ให้คุณกับเขาต้องนิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ราชินีถือถ้วย ในวันที่คุณกับเขาจบกันไปนิ่งกันไปเงียบกันไป คุณกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเอง ภายในใจของคุณนะคุณก็รักเขานะ คุณรักเขามากเลย ที่ผ่านมานะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คอยดูแลเอาใจใส่เขาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่ไม่สบายใจอ่ะคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่คอยให้กำลังใจเขาคอยดูแล take care เขานะคะคอยปลอบใจให้กำลังใจเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในตอนนี้คุณกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเองมาเยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากขนาดไหน เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของคุณ คุณก็หันกลับมารักตัวเอง แล้วก็มาเยียวยาหัวใจของตัวเองในตอนนี้นะคะ ในวันที่คุณกับเขานิ่งกันไป เงียบกันไป ใหม่ๆคุณสู้กับหัวใจตัวเองนะคะ สู้จนแบบบางครั้งตัวเองจะไม่ไหวนะคะเพื่อนเพราะว่าคุณ รักเขานะคะ คุณมาเยียวยาหัวใจตัวเองสู้ คุณอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการงาน ทำงานเต็มที่ทำงานแบบไม่อยากจะคิดถึงเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้นะ8 ดาบ ในวันที่คุณกับเขาจบกันใหม่ๆ คุณเครียด เครียดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจคุณนะคะ ไปมีความสุข ไปหลงระเริงกับ ตัวเลือกทางเลือกของเขานะคะ คุณทุกข์ใจกว่าที่คุณแบบ จะมาเยียวยาหัวใจตัวเองได้มาสู้กับตัวเอง เอาชนะหัวใจตัวเองได้มันก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะที่ผ่านมานะ โอ้เห็นไหมเพื่อนๆ พลังงานของคุณในตอนนี้นะสบายอกสบายใจแล้วนะคะ บางคนคุณมีกำแพงต่อเขาอย่างหนา บางคนคุณบล็อกเขานะ หรือเขาบล็อกคุณ บางคนคุณบล็อกใจเขาด้วย มีกำแพงต่อเขาอย่างหนาทึบเลย ไม่ยอมให้เขามาทำร้ายหัวใจคุณต่อไปนะคะ กว่าที่คุณจะมาเป็นพลังงานของ ความสบายอกสบายใจ กว่าที่คุณจะมาหยุดนิ่ง คุณก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูนี่ ดูแปดดาบ เห็นไหมแปดดาบกว่าคุณจะผ่านพ้นจุดนี้มาเป็นราชินีถือดาบ พลังงานของความสว่างไสวนี้ได้ คุณก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน คุณต่อสู้เห็นไหม ต่อสู้ มาเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณสบายอกสบายใจแล้ว คุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง นะคะ คุณสามารถอยู่ได้แบบไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้นะคะ ในตอนนี้นะ พลังงานของคุณดีมากเลยตอนนี้คุณมาทำใจได้ บางคนก็กำลังทำใจอยู่กำลังจะเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่ในตอนนี้ ยังทำใจไม่ได้ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดนะคะ มาสู้กับหัวใจตัวเอง เพื่อที่จะเอาชนะหัวใจตัวเอง เพื่อที่จะ ไม่ให้คิดถึงเขาตอนนี้นะ บางคนก็ทำใจได้แล้ว มาหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองใจแข็งสุดๆนะคะ ห้าดาบ โอ้ดูห้าดาบสำรับนี้นะ บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คนของคุณน่ะ ทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวาจาหรือการกระทำเห็นไหมบางคนโดนทำร้ายร่างกายด้วยนะ บางคนนะ ดู เห็นไหมเขาทำร้ายร่างกายคุณนะ แต่บางคนเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณนะแต่ปากของเขาอะปากจัด ทำร้ายหัวใจคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจนะคะ โอ้คนคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะอีโก้ อารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง นะคะ แต่คุณก็รักเขามากนะคะเพื่อนๆคุณรักเขามากนะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากขนาดไหน เขาไม่ได้สนใจคุณ คุณก็แบบ กลับมารักตัวเองดีกว่านะคะมาหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองดีกว่า นะคะ โอ้ เห็นไหมดูปากของเขานะคะเพื่อนๆ อ้าปากนี่ เวลามีปัญหาประเด็นกันคนคนนี้นะเขาพูดแบบ คุณพูดไม่ทันเขาอะนะคะ คำพูดคำจาของเขาอะเสียดแทงหัวใจคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจทำให้คุณต้องแบบ นั่งรับฟังเขานะบางคนนะจนแบบคุณทนไม่ได้ทนไม่ไหว อาจจะตัดสินใจจบจากเขามาก็เป็นได้นะหรือคนคนนี้ก็ได้นะที่เขาแบบ เขาไปมีคนอื่นหรือเขาไปมีตัวเลือกทางเลือกอื่นจึงทำให้เขาหาเรื่องทะเลาะกับคุณ แล้วก็เดินออกจากคุณไปก็เป็นได้นะคะ โอ้10ดาบในวันที่ไม่มีคุณเขาทุกข์เขาทรมานหัวใจของเขา10ดาบสำรับนี้เป็นเงาสะท้อนเพื่อนๆเห็นไหมตัวของเขาอะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการกระทำคำพูดวาจา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นวาจาหรือการกระทำก็ตาม เขาได้รับผลสะท้อนย้อนกลับมาหาเขาในวันที่ไม่มีคุณทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขาเสียใจทำให้เขาคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆสิ่งเก่าๆที่เขาทำไม่ดีกับคุณในตอนนี้จึงทำให้เขาทุกข์ ทรมานหัวใจของเขานะคะ ราชาถือดาบ ดูราชาถือดาบสำรับนี้นะ ความมีอีโก้ของเขาที่เขาปากร้ายปากแรง ทำร้ายจิตใจคุณ ทำร้ายร่างกายคุณ บางคนนะ ทำร้ายร่างกายคุณ หรือมีความรักที่ครึ่งครึ่งกลางๆให้กับคุณ ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ ตอนนี้เขากำลังเรียนรู้ประสบการณ์การใช้ชีวิตในวันที่ไม่มีคุณ ดูตำราของเขานะคะ มีตั้งหลายเล่ม บางเล่มก็เปิดไว้ บางเล่มก็ปิดแล้วนะคะ เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์การใช้ชีวิตในวันที่ไม่มีคุณ ทำให้เขาทุกข์ 10 ดาบ ทำให้เขาเศร้า ทำให้เขาเสียใจ คิดถึงเหตุการณ์เก่าๆ สถานการณ์เก่าๆ ที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ จึงทำให้เขาคิดได้ ว่าเขาทำไม่ดีกับคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ ความมีอีโก้ของเขาลดลง ดูหน้าของเขา ความเข้มขึงเข้มขัง ความปากร้ายปากแรงของเขาดูหน้าของเขาลดลง ความอีโก้ของเขาลดลง เพราะว่าเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์การใช้ชีวิตในวันที่ไม่มีคุณ เขาทุกข์ เขาทรมานหัวใจนะคะ ในวันที่คุณอยู่ในชีวิตของเขาคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คอยดูแลเอาใจใส่เขานะคะ เพื่อนราชินีถือถ้วยนี่ ดูแลเอาใจใส่เขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณใจดีกับเขาทำดีกับเขาไว้เยอะ นะคะ ในวันที่เขาไม่ได้สนใจคุณ คุณจึงตัดสินใจแบบว่า ในเมื่อเราทำดีกับเขามาตลอด เขาก็ไม่เคยเห็นค่า เขาก็ไม่เคยเห็นความดี เขาไม่รักเราก็ปล่อยเขาไป นะคะ เขาคิดว่าคนอื่นดีกว่าเราก็ปล่อยเขาไป คุณจึงหันกลับมาหยุดอยู่กับตัวเอง ทำใจสบายๆ ตัดเขาได้แล้วนะ บางคนนะ ตัดเขาได้แล้วตอนนี้ นิ่ง เข้มแข็ง ใจแข็งสุดๆนะคะ บางคนคุณมาหยุดอยู่กับตัวเองได้สบายๆแล้วแหละ แต่ภายในใจของคุณ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆบางคนนะ ยังรักเขาอยู่ โอ้ สามดาบ ดูเขาเจ็บปวดหัวใจ ดูมือของเขาอะ กุมหัวใจของเขาไว้ เขาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ เขา คิดถึงสถานการณ์เก่าๆ เรื่องเก่าๆ ที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ เหมือนดาบแหลมๆ สามดาบนี่ไปทิ่มแทงหัวใจของคุณ ทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้มันสะท้อนย้อนกลับมาหาเขา ทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาเสียใจ นะคะ เขาทุกข์ เขาทรมานหัวใจ ตอนนี้อาจจะกลัวมากเลยนะ กลัวเสียคนที่ดีอย่างคุณไป คนคนนี้เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปนะคะ ตอนนี้เขากำลังเรียนรู้ชีวิต เรียนรู้เพื่อที่จะให้พลังงานของเขาเป็นคนดีมากกว่านี้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนดีอย่างคุณไปนะคะ โอ้ เห็นไหม 8ถ้วยสำหรับนี้ บางคน คนของคุณคนนี้ไปมีคนอื่นจริงๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม คุณอาจจะรู้ คุณอาจจะไปจับได้ว่าเขามีคนอื่น จึงทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเดินหันหลังจากเข้ามา มุกอ่อนออกจากเข้ามานะคะ หรือบางคน คนคนนี้ของคุณไปมีคนอื่น แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่เดินหันหลังจากคุณไป และไปอยู่กับคนอื่นก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าคนคนนี้เขาเดินออกจากชีวิตของคุณไป ในตอนนี้เวลานี้ในความนึกคิดของเขา เขาอยากจะกลับมา ในชีวิตของคุณ อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ เขารู้แล้วว่าคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาที่สุด เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป ถ้าเขาเป็นคนบล็อกคุณ เขาจะปลดบล็อก และเขาจะติดต่อสื่อสารคุณกลับมา กลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขา เขาอยากจะขอร้องให้คุณปลดบล็อกเขา และเขาจะติดต่อสื่อสารคุณกลับมานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่เดินออกจากชีวิตของเขามา เขาอยากจะขอร้องว่า อย่าเพิ่งจากเขาไปไหน ให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่ง ถ้าคุณให้โอกาสเขาในครั้งนี้ เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ โอ้ 6 เหรียญ ดู 6 เหรียญสำหรับนี้นะคะเพื่อนๆดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณเฉิดฉาย พลังงานของคุณสตรอง พลังงานของคุณแบบมีออร่า คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ดูการแต่งตัวของคุณเห็นไหม คุณสบายอกสบายใจนะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นผู้ให้ ให้แบบที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเขาเลยนะคะ ดูพลังงานของคุณให้แบบ จนทำให้พลังงานความดีของคุณแผ่ออกจากตัวของคุณมานะคะ ทำให้เขาคิดได้ ทำให้เขาได้รับรู้ว่า โอ้ เขาอะไม่น่าจะทำร้ายจิตใจ ไม่น่าจะทำร้ายหัวใจของคุณได้ลงคอ ทั้งๆที่คุณอะเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ใจดีกับเขาเหลือเกิน คอยดูแลเอาใจใส่เขาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้ให้กับเขา ตอนนี้เขาคิดได้ดูเขานั่งเห็นไหม นั่งทำหน้าเป็นความคิด เป็นคนที่คิดหนัก ตอนนี้นะ โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้คุณค่าในตัวของคุณแล้วนะคะ ตอนนี้นะ อยากจะกลับมาขอโอกาสนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณจะไม่นิ่ง คุณจะใจแข็งสุดๆกับเขา มีกำแพงต่อเขามากขนาดไหน แต่คนคนนี้เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ โอ้ พลังงานของคุณในตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คุณอะ 6 เหรียญแล้วก็ราชินีถือดาบ พลังงานของความสดใส มีชีวิตชีวานะคะ คุณทำใจได้แล้วนะ บางคนนะ ทำใจได้แล้ว สบายๆแล้วนะคะ แต่คนคนนี้ดูพลังงานของคนคนนี้เขามีแต่ความทุกข์นะตอนนี้นะคะ มีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ คิดถึงแต่สถานการณ์เก่าๆที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ โอ้ เห็นไหมดูพลังงานของคุณนะคะ ดูพลังงานของคุณนะคะเพื่อนๆ นี่ พลังงานของคุณในตอนนี้นะ คุณเป็นถึงราชินีถือดาบ 6 เหรียญ แล้วก็1ไม้เท้า เห็นไหม คุณพราว คุณมีออร่าอยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณมีแสง คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีพลังงานของความดีอยู่ในตัวของคุณ พลังงานความดีของคุณแผ่ออกจากตัวของคุณมา ทำให้ผู้คนรอบข้างที่อยู่ข้างๆคุณได้รับรู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด คนคนนี้ก็เช่นกัน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาที่สุด เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปนะคะ เพราะว่าเขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้ เขารักคุณ รักคุณมากที่สุด ถึงแม้ว่าคุณจะไปหยุดนิ่งอยู่กับตัวเอง คุณจะใจแข็งกับเขาสุดๆ เขาก็จะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขาจะกลับมา เดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ โอ้ เห็นไหม พลังงานของเขาอ่ะ พลังงานของคุณอ่ะดีสุดๆเลยนะ มีแต่ความสบายอกสบายใจนะคะ ตอนนี้นะ บางคนคุณอยู่ได้แบบ ไม่เอาเขาแล้วนะ บางคนนะ ไม่เอาเขาแล้ว ฉันอยู่ได้ ฉันไม่อยากจะให้ใครมาทำลายหัวใจฉันได้อีกต่อไป ฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขดีแล้วนะคะ 7 ดาบ โอ้ เพื่อนๆ คนคนนี้ก็แอบส่องแอบมองคุณนะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ห่างๆนะคะ เห็นไหมที่เขาถือเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ก็คือคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมปล่อย เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ในมือของเขา เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปได้นะคะ เขาคิดว่าถ้าเขาปล่อยเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ ก็คือคุณหลุดมือไป ในชาตินี้เขาคงจะหาผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มีค่าที่สุด ในชีวิตของเขาไม่ได้อีกแล้วนะคะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป นะคะ โอ้ รู้คุณค่าในตัวของคุณนะตอนนี้นะ แอบส่องแอบมองแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ห่างๆนะคะ คุณอาจจะไม่รู้นะคะว่าคนคนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ถ้าคุณกับเขาบล็อกกันไปแล้ว คนคนนี้ก็อาจจะสร้างเฟซขึ้นมาใหม่ ก็เป็นได้นะ โดยที่ไม่ให้คุณรู้แล้วก็แอบส่องแอบมองคุณนะคะ โอ้ไพ่แห่งการส่องขึ้นมาติดๆกันเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหม คนคนนี้เขายังมีคุณอยู่ในใจของเขา คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เหมือนแสงสว่างที่อยู่ในใจของเขา ส่องแสงสว่างระยิบระยับอยู่ในใจของเขานะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูเขาส่องเขามองคุณ เขาถือคุณไว้นะคะ คุณคือความรักที่ดีของเขา คนคนนี้ก็อาจจะรอคอยวันเวลาก็ได้นะคะเพื่อนๆ รอคอยวันเวลาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ โอ้ 7 ไม้เท้า คุณกับเขาบล็อกกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะ เขาบล็อกคุณ คุณบล็อกเขา อย่างที่แม่หมอพูดเมื่อกี้ ถ้าคุณกับเขาบล็อกกันแล้ว คนคนนี้เขาจะหาวิธี เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะส่องคุณ ส่องคุณให้ได้นะคะ เห็นไหม เขาส่องคุณนะ ตอนนี้นะ กำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ดูคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ อยู่บนโขดหิน เห็นไหม คุณมีกำแพงต่อเขาบางคนนะ มีกำแพงต่อเขาสูงลิบลิ่ว นะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาไม่ยอมนะ เขากำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขากำลังหาวิธีการอยู่ว่าจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไร จะทลายกำแพงตรงนี้และเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไรเนี่ย เขากำลังวางแผนคิดหาวิธีการอยู่นะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาเหมือน คล้ายๆกับว่า เขามองคุณเหมือนหมาเห่าเครื่องบินนะคะ เพราะว่าคุณอยู่สูงริบๆเห็นไหม เขาอยู่ข้างล่างนะคะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขากำลังจะหาวิธีการอยู่ จะกลับมา ง้อมาขอโอกาสคุณ จะกลับมาเอาชนะหัวใจของคุณ พาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขาให้ได้นะคะ โอ้ เห็นไหมเพื่อนๆ คุณจะมีกำแพงต่อเขามากแค่ไหน คนคนนี้ก็จะหาวิธีการนะคะ ที่จะเข้ามาขอโอกาสคุณ โอ้ 1เหรียญ เห็นไหม เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นเพชรเม็ดงามของเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือได้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปนะคะ โอ้ มารู้คุณค่าในตอนนี้ในวันที่สายไปไหมนะคะ ไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณก็ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแล้วนะคะ สายไปไหมในตอนนี้นะ บางคนสายไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพชรเม็ดงามก็คือคุณหลุดมือเข้าไปเรียบร้อยแล้ว บางคนนะ เพราะว่าคุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณนิ่ง คุณใจแข็งสุดๆ คุณมาหยุดอยู่กับตัวเองได้แบบ สบายอกสบายใจนะคะ คุณมีกำแพงต่อเขา คุณไม่เอาเขาแล้วบางคนนะ เขาทำเพชรเม็ดงามเม็ดนี้หลุดมือไปแล้วบางคน แต่บางคนก็ยังไม่สายนะคะ คุณก็ยังรอคอยเขา ก็ยังรักเขาอยู่ พร้อมที่จะให้อภัยเขา ถ้าเขากลับเข้ามาแล้ว เข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา นะคะ โอ้ เห็นไหมเพื่อนๆ ตอนนี้รู้หัวใจตัวเองเลยว่ารักคุณเหลือเกิน เห็นไหม อยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะกลับมามีโมเมนต์ดีๆกับคุณ อยากจะจูบคุณ เห็นไหม 2ถ้วยนะคะ อยากจะจูบคุณ อยากจะหอมแก้มคุณ อยากจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกัน รักต่างวัยนะคะ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็เป็นได้นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุน้อยกว่ากันนะคะ นี่เขาจะกลับมารักคุณ เขาจะเข้ามาทนุถนอมคุณเหมือนไข่ในหิน เขาจะไม่จากคุณไปไหนแล้ว เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ความรักอันสวยงามของเขานะคะ 7เหรียญ ตอนนี้เขาส่องคุณนะ ในความนึกคิดของเขาในตอนนี้เขาคิดอยากจะกลับเข้ามา ขอโอกาสคุณ อยากจะกลับเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนที่เขาถือผลส้มผลนี้ ดูแลผลส้มผลนี้อย่างทนุถนอมนะคะ โอ้ เห็นไหม ความมีอีโก้ของเขาหายหมดนะคะ จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณกลับ นะคะ ตอนนี้เขารู้หัวใจของเขาเลยว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขา ที่เป็นเพชรเม็ดงามของเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปได้นี่เขารักคุณนะคะ รักคุณมากเลยตอนนี้นะคะ โอ้หนึ่งถ้วยนะคะ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ กลับเข้ามารักคุณจนล้นใจนะคะ โอ้เห็นไหมเขาจะไม่มีใครแล้วนะคะเพื่อนๆดูหนึ่งถ้วยสำรับนี้นะ เป็นถ้วยที่แบบ หนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีน้ำล้นออกมานี่เขาจะเข้ามารักคุณคนเดียวรักคุณจนล้นใจ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป นะคะ โอ้แปดไม้เท้า คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแบบปรับปรับฉับพลันแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ดูแปดไม้เท้าสำรับนี้นะ นี่หัวใจของคุณ เขาจะทักเข้ามาหาคุณแบบปรับปรับฉับพลัน ตอนนี้เขารู้หัวใจของเขาแล้ว รู้จุดมุ่งหมาย ความสำคัญในชีวิตของเขาแล้วว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่สำคัญต่อชีวิตของเขามากที่สุด นะคะ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับมา หยุดอยู่ที่คุณ ดูแปดไม้เท้าสำรับนี้นะ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เพราะว่าเขารู้แล้วคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มีค่าสำหรับเขาที่สุด เขาจะไม่ยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไป เขาจะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับมาแบบปรับปรับฉับพลัน แบบกระทันหันทันด่วน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle กันนะ เรามาดูว่าไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักให้กับคุณนะคะ ยอมแพ้ ในการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ คนคนนี้เขาจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าหนทางที่เขาจะเดินมาขอโอกาสคุณในครั้งนี้ คุณจะมีกำแพงต่อเขาสูงขนาดไหน สูงลิบลิ่วขนาดไหนหนาลิบลิ่วขนาดไหน เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับเข้ามาทลายกำแพงที่คุณมีต่อเขา คุณคือเพชรเม็ดงามของเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปได้ เขารักคุณ เชื่อมั่น และคนคนนี้ก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ ให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวของเขา ว่าเขาจะกลับเข้ามาในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นคนรักที่ดีของคุณ และเขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวของเขาแล้วว่าในตอนนี้ เขารักคุณ รักคุณมากที่สุด งาม คนคนนี้ก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความรักอันสวยงามของเขา คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่งามตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณก็เป็นคนสวย คนหล่อ คนน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอของคุณ คุณก็เป็นคนดี จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน คอยดูแล take care เขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือความรักที่ดีของเขา คุณคือความรักอันสวยงามของเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะยอมสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณไปได้ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขา เพราะคุณคือความรักที่สวยงามของเขา จุดเริ่มต้น คนคนนี้ก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าในการกลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณและจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เขาจะจับมือคุณเดินเข้าสู่ประตูแห่งความรักที่ มีแต่พลังงานของความสบายอกสบายใจ ความรักที่มีความสว่างไสว ความรักที่เขาจะเข้ามาคอยดูแล เอาใจใส่คุณและจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป การกระทำ คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะมีการกระทำจากเขาให้คุณได้รับรู้ได้มองเห็นอย่างชัดเจน ถึงความรักที่เขามีต่อคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาจะนิ่งกันไป เงียบกันไป ห่างเหินห่างไกลกันไป นานเพียงใดก็ตาม ถึงเวลาที่เขาจะกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ จะมีการกระทำจากเขา การกระทำในครั้งนี้เขาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณคือสุดที่รักของเขา การเปลี่ยนแปลง โอ้ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ พลังงานของเขาเปลี่ยนแปลงไป เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิม จะกลับเข้ามาดูแลเอาใจใส่ มา take care มาดูแลคุณอย่างดี จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ความพึงพอใจ คนคนนี้เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขารักและพึงพอใจในตัวของคุณมาก คุณถูกใจถูกสเปคเขาทุกอย่าง คุณดีไม่มีที่ติ เขารักเขาหลงคุณมาก เขาจะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และเขาจะเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณพึงพอใจในตัวของเขา เติบโต คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าต่อใจของเขามากมาย ในวันที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขา คุณทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณทำให้เขาเติบโตมากขึ้น คุณทำให้เขาเป็นคนที่มีความคิดมีสติปัญญาที่ยกระดับสูงขึ้น คุณเป็นคนที่ทำให้เขาได้มองเห็นถึงคุณค่าของความรักแท้ที่คุณมีให้กับเขา เขาจะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ห่างจะไม่จากคุณไปไหน และให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ